คำพยากรณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวธาตุดิน เรามาฟังคำนายกันครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ชาวธาตุดินจะมีจุดพลิกผัน จุดเปลี่ยนอะไรในชีวิตบ้าง หรือมีเหตุอะไรเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินบ้างมาฟังคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ พี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดแชร์ผมด้วย วันนี้เราจะพูดถึงธาตุดินกันนะครับ ได้แก่ราศีพฤษภ ราศีกันย์ แล้วก็ราศีมังกรนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับจุดพลิกผันของคุณนะครับเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายอะไรนะครับกำลังจะเริ่มต้นทำอะไรจะไปต่างประเทศหรือว่ามองหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองไหมมาฟังคำทำนายกันครับผมนะ อ่ะใบที่หนึ่งครับต้องบอกเลยว่าหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ปีนี้นะครับชาวธาตุดินนะเพศหญิงจะบอกเลยว่าจะโดดเด่นมากๆนะครับตำแหน่งหน้าที่การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับผมแล้วก็เป็นระดับถึงหัวหน้านะครับนะเป็นทั้งหัวหน้าครอบครัวครับมาเป็นผู้นำแฟนครับผมเป็นผู้นำคนในครอบครัวครับหรือเป็นถึงระดับหัวหน้าในองค์กรนะครับอันนี้บอกเลยว่าตำแหน่งของคุณจะยังคงอยู่ แล้วก็ยังแน่นเหนียวเหมือนเดิมนะครับผมในในปีนี้เนาะนะครับใบถัดมาครับต้องบอกเลยว่าหน้าที่การงานนะครับจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมองหาอะไรใหม่ๆกับตัวเองครับนะรวมถึงการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเกี่ยวเรื่องงานด้วยครับผมว่าในปีนี้นะครับชาวธาตุดินอาจจะเปลี่ยนงานเกิดขึ้นนะครับนะหรือใครมองหาอะไรใหม่ๆเกี่ยวเรื่องงานนะครับคุณจะได้ทำนะครับรวมถึงงานต่างประเทศด้วยครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตอนต้นนะครับว่าชาวธาตุดินนะครับนะอาจจะมีโอกาสนะครับได้เดินทางไปต่างประเทศทำงานต่างประเทศหรือว่ามีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนเรื่องของงานต่างประเทศครับผมนะใบถัดมาครับระวังการโกงการหักหลังเกิดขึ้นนะครับในปีนี้นะครับใครจะไปต่างประเทศนะครับหรือว่าติดต่อเอเจนซี่อะไรนะครับนะระวังให้ดีอาจจะมีการโกงการหักหลังเกิดขึ้นนะครับนะระวังให้ดีนะครับรวมถึงเพื่อนฝูงบริวารนะครับไว้ใจใครไม่ค่อยได้ในปีนี้นะครับโดยเฉพาะคนใกล้ชิดนะครับผมเนาะก็ต้องระวังให้ดีนะครับใครที่จากจะ ขอความช่วยเหลือนะครับหวังพึ่งพาเขานะครับหรือว่าหวังให้เขาหยิบยื่นโอกาสอะไรให้กับเราผมว่าปีนี้อาจจะยากสักนิดหนึ่งนะครับผมนะอ่ะใบที่สี่ครับผมนะยังอยู่คงเดิมครับผมในเรื่องของการงานครับยังได้รับคำปรึกษาหรือว่าได้รับสิ่งดีๆจากคนรอบข้างอยู่ครับได้คนเก่งคนฉลาดนะครับคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับเราแต่ว่าก็อย่าไว้ใจวางใจมากนะครับผมเพราะว่าคนคนนี้แอบจะไม่ค่อยซื่อสัตย์สักเท่าไหร่ครับผมนะอ่ะใบที่ห้าครับผมนะจะมีคนเก่าๆกลับมาครับใบที่ห้านี้นะครับในปีนี้นะครับนะใครที่รอคนเก่าอยู่นะครับแฟนเก่าคนรักเก่าคนที่เราเคยรู้จักหรือคนที่เคยคุยกับเรานะครับรวมถึงคนรักที่เคยสนิทสนมกันตั้งแต่ช่วงอดีตนะครับจะวนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งรวมถึงคนที่เคยช่วยเหลือเรานะครับหรือคนที่เคยทำธุรกิจร่วมกับเราจะวนเวียนกลับมาอีกครั้งในปีนี้ครับนะเป็นปีที่สำเร็จสมหวังนะครับโดยเฉพาะเรื่องของงานต่างประเทศและตำแหน่งหน้าที่การงานรวมถึงคนที่รอแฟนเก่าคนรักเก่าด้วยครับจะกลับมาวนเวียนกันอีกครั้งหนึ่งในปีนี้แต่ห้ามไว้ใจใครง่ายๆนะครับจะเป็นคนเก่าก็ตามแต่ก็ห้ามไว้ใจครับเพราะว่าจะมีการหักหลังหรือการโกงเกิดขึ้นครับผม